หยิบบัตรคิวนะคะหยิบบัตรคิวเลยค่ะหยิบบัตรคิวเลยค่ะ ขายดีมันเทน้ำเทท่านะคะเนี่ยดูท่ายืนนะคะเนี่ยไม่คานะคะเนี่ยเสน่ห์ป้าจะหวักนะแม่เนี่ย โอ้ยยุงกัด
เฮ้ยสีดีจังเลย
ดูสิคะสวยไหมคะสวยไหมคะ กินแล้วนะคะ อันนี้ทำอันนี้ทำกินเองครับ ยังไม่โปรดูสีดูสีดูสีขึ้นจากกระทะดูสีขึ้นจากกระทะ
อันนี้เป็นลูกชิ้นอะไร บอกลูกค้าหน่อยค่ะ
อะไรวะอ่าลูกชิ้นอะไรวะ อ่าเขาเรียกลูกชิ้นอ่า
เต้าหู้หมูค่ะ
เต้าหอเรียกเต้าหู้หมู
เต้าหู้หมู
แล้วมันต้องมีอะไรที่
ถั่วเหลือง
จับไหม
อันนี้ค่ะน้ำมัน
แต่ว่าเรา
จะหมดแล้วนะคะจะหมดแล้วนะคะวันนี้เติมสามรอบแล้วจ้า รวยๆเฮงๆกันค่ะ จัดไป
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ อันนี้ลองเต้าหู้
นี่
เต้าหู้หมูใช่ไหม
ใช่
เต้าหู้หมูสู้เต้าหู้ปลาไม่ได้
มีวาสนาลูกชิ้นทอดค่ะ พิกัดอยู่ที่
ถนนนทสี่ศูนย์ศูนย์ห้า
อ่า
ตำบลบางระกำอำเภอบางเลนจังหวัดนคร
อ่าอยู่ที่ตำบล
ราชสีมาไม่ใช่นครปฐม
ตำบลบางระกำอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะ ทางผ่าน มาจากวัดบางพระวิ่งเลี้ยว
วัดบางพระก็เลี้ยวเลี้ยวเข้าซอยเซเว่นบางพระ
อ่าเข้าเข้าซอย
ตรงมาประมาณสามกิโล นะ
อ่า
ถ้ามาจากตลาดน้ำลำพญาก็
อ่า
ปักหมุดแม่น้ำรีสอร์ทนะคะร้านของเราก็จะอยู่ริมถนน
อ่า
จริงๆชื่อถนนนทสี่ศูนย์ศูนย์ห้านะคะอยู่ในช่วงหมู่เจ็ดตำบลบางระกำอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะฝากไว้ด้วยค่ะกับร้านมีวาสนาอีกเร็วๆนี้เราจะรับสแกนโครงการมาตรการภาครัฐด้วยนะคะ ทั้งโครงการคนละครึ่งบัตรสวัสดิการและก็บัตรประชาชนนะคะขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนะคะอืม
อืม อ่ะ นี่ค่ะด้านหน้าถนน อ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณอีกทีก่อนแล้ว ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ รู้สึกอายเลย
<laughs> อันนี้กลางคืนนะก็จะ
จะใส่อะไรอ๋อเดี๋ยวจานไปก่อนนะคะเดี๋ยวจาน
อย่างนี้
เดี๋ยวจานไปก่อน
ลูกชิ้นเหลือไม่มากแล้วนะคะวันนี้เติมสามรอบค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่มาอุดหนุนขอบคุณทุกคนเลยค่ะ